ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้วพี่น้อง น้องแน็กเอาตัวรอดได้ น้องแน็กขึ้นฝั่งนี้ เอาพี่ทูนเปลี่ยนทิศทาง พี่ทูนไม่ยอม พี่แต้ม พี่แต้มติด ละวุ่นละเวียกเลยตอนนี้ เอาไปละ ผู้เฒ่าแต่ง ผู้เฒ่าแต่งเปลี่ยนทิศทาง พี่แน็กเอาตัวรอดได้ เยี่ยม เยี่ยม ต้องฉลาดแบบนี้ ฝนตกมาสามรอบแล้วพี่น้อง อ้าว ตอนนี้วิ่งวนกันอยู่ในบ่อ พี่ทูนไม่รู้จะรอดหรือเปล่า พี่ทูนเปลี่ยนเส้นทางเดิน พี่แต้มว่าไง อ้าว พี่แต้ม <laughs> อย่าเข้าไป ออกมา ออกมา ออก ออก ออกมา อย่าเข้าไป แอบไว้พุ่น ถอยดากไป ถอย เอาดากไว้พุ่น ไปแล้ว พี่ทูน พี่ทูนรอดไหม เอาเหลือพี่แต้ม <laughs> พี่แต้มยกดำวิ่ง อ้าวไปแล้ว พี่แต้มยกดำวิ่งแล้ว ฝนมากวนคนอีหลีวะเนาะ โอ้ เบิ่งติล่ะนี่ นี่มันตกมาพอส่ำนี้แล้วมันก็เปียกมันก็แล่นบ่ได้เด้พี่น้อง หอนสิได้แล่นแหน่ อ้าว พี่แต้มออกมาแล้ว เยี่ยมเยี่ยม ผู้เฒ่าแทง เฮ้ยว่าผู้เฒ่าแต่ว่า <laughs> ฝนตกยามใดเจอตอนเที่ยวเราใส่ดินซ้ำนะ พี่ทูน ตายเลยเอา ฟังนั่นได้อยู่ดากเลยพี่น้อง เขาเขาทำได้ผู้เฒ่าเถอะวะ <laughs> บททดสอบผู้เฒ่า ตามความเป็นจริงเราเล่ากับบ่เป็นผู้เฒ่าดอกพี่น้องวุ่นเล่นวุ่นเล่นกับเล่าจังสี่ตลอด ผู้เฒ่าแต่ง อ้าวหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมี มีอันคนคุ้มมาพร้อมพี่น้อง <laughs> เสียปอน โอ้พี่แต้มรอดแล้ว เหลือเสียปอนผู้เดียวได้บาทนี่ มีคนคุ้ม มีคนคุ้มมาพร้อม <laughs> เฉียม <laughs> เกือบเอาตัวไม่รอดซะแล้ว อ้าว ไปตีหยังอยู่หันอีกบาทเนี่ย มาฝั่งนี้ ระบุนระเวียกวุ่นวายมากเลย ฝั่งนี้ก็ลุ้นฝั่งนั้นก็ลื่น เอาบืดตายไปเบื้องบาทนี่ เอา ดำทีมโลด มาแหม่มาแหม่ กระจอกแท้ กระจอก ว่าใจว่าใจ กันใจมาแหม่เปิดเพลงน้ำ ฝนมากวนค่ะโอ้ยเนาะมันสิเลียนได้เนี่ยก็ได้ พ่อมึนๆดีๆนี่แหม มาแล้ว